สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปองก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Skyscraper หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ระห่ำตึกละฟ้านั่นเองนะคะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเก่านะคะ ตั้งแต่ปี 2018 แล้วมั้งแต่ว่าเขาเพิ่งเอามาลงใน Netflix ไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ปองก็เลยเพิ่งจะได้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูก็มาฟังสปอยไปพร้อมกับปองได้เลยนะคะ หนังเรื่องนี้ก็ได้นักแสดงนำก็คือ The Rock หรือว่า John Dwayne นะคะ ซึ่งเห็น John Dwayne ก็ต้องนึกถึงหนังบู๊ระห่ำพลังดุเดือดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะไม่ผิดหวังค่ะ <laughs> หนังเรื่องนี้ก็คือ John Dwayne ก็รับบทเป็นวิลนะคะ ซึ่งเป็น อดีตทหาร FBI ที่อยู่หน่วยช่วยเหลือตัวประกัน แล้วก็เป็นทหารผ่านศึกนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เลิก ทำงานเกี่ยวกับ FBI ทหารแล้วเขาก็มาหันมาทำงานนะคะ เป็นเปิดบริษัทเล็กๆนะคะ รับประเมินความเสี่ยงหรือว่าประเมินความปลอดภัยให้กับตึกละฟ้านะคะ ตึกที่สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ เขาสมมุติขึ้นมาชื่อว่าตึกเพร์ลหรือว่าตึกละฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่ง หลังจากที่ วีเนี่ยเข้ามาทำงาน ประเมินความปลอดภัยให้กับตึกละฟ้าไม่นานนะคะ ก็เกิดเพลิงไหม้ที่ตึกนี้ขึ้นนะคะ และเขาก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้วางเพลิงนั่นเองนะคะ ซึ่งตึกละฟ้าหรือว่าตึกเพลิงก็ถือว่าเป็น ขึ้นชื่อว่าเป็นตึกที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ แต่ก็มาถูกวางเพลิง และเขาก็ถูกวินเนี่ยก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนวางเพลิง เขาจึงทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อเข้าไป ช่วยเหลือครอบครัวเขาซึ่งในวันเกิดเหตุนะคะ ครอบครัวของเขาก็ติดอยู่ในตึกนั้นเองนะคะ แล้วก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และค้นหาว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังในการวางเพลิงครั้งนี้ และ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องเข้าไปช่วยเหลือครอบครัว ซึ่งเมียแล้วก็ลูกแฝดของเขาติดอยู่ในตึกนั้นด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า หนังเรื่องนี้มันสนุกแล้วก็บู๊จริงๆ ก็คือถ้ามีThe Rock หรือว่า The Night ก็คือบู๊พลังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นบู๊แตกต่าง อันนี้ก็คือเขาจะทำแบบบู๊ออกมาในแนว soft ๆทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ ก็หนังก็ไม่มีอะไรก็คือสามารถเดาพล็อตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครดูหนังแนวนี้ก็คือ แต่ว่าก็คือเดาได้ว่ามันจะจบลงแบบไหน แต่ว่ามันก็สนุกนะคะ ได้เห็นการกระโดด <laughs> ฉากที่เขาพูดถึงกันมากก็คือฉากที่ วิลเนี่ยหรือว่า The Rock นะโดดข้ามจากเครนนะคะ เข้าไปในตึกลาฟ้าแบบว่า <laughs> เขาก็เห็นว่ามีภาพล้อเลียนออกมาล้อเลียนกันนะคะ เห็นฝรั่งทำเยอะนะ <laughs> ที่ระหว่างเขาว่ามันเป็นฉากที่ไม่สมเหตุสมผล แต่ก็ไม่สมเหตุสมผลจริงๆแต่สุดท้ายแล้ว วิวก็สามารถเข้าไปในตึกแล้วก็สามารถช่วยครอบครัวเขาได้นั่นเองนะคะหนังก็มีอยู่แค่นี้ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งนะคะแต่ว่าดูเอามันดูเอาลุ้นระทึกมีฉากที่ ได้ลุ้นหัวใจจะวายกับ วิวหลายหลายฉากเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฉากที่เขาแบบ โดดข้ามเครนหรือว่าฉากที่ปองลุ้นมากเลยคือฉากที่ เมียหรือว่าภรรยาของวิวเนี่ยเขาข้ามไม้ เหมือนถ้าเป็นบ้านเราไม้แผ่นเดียวเพื่อไปช่วยลูกเขาที่ติดอยู่อีกฝั่งนึงแล้วก็เอาลูกเขาอ่ะ ขี่หลังเพื่อข้ามกลับมาฉากเนี้ยลุ้นที่สุดเลยเขาปองเสียวด้วยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็คือหนังนะคะแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงไม่สามารถทำได้แบบนั้นนั่นเองนะคะก็อยากจะบอกหนังก็ดูเพื่อเพลินๆดูเพื่อสนุกสนานไม่ได้คิดอะไรมากความสมจริงสมจังก็อย่างที่ว่าก็คือหนังนะคะถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือเราก็คือตายนั่นเองนะคะก็ สำหรับปองให้หนังเรื่องอยู่ที่8 เต็ม 10นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะคะที่ Netflix วันนี้มีฉายแล้วนั่นเองนะคะสำหรับปองวันนี้ก็จะขอสปอยหนังเรื่อง The Rock ไว้เพียงเท่านี้เฮ้ยหนังเรื่อง The Rock ได้ไงSkyscraper ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ